สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ วันนี้พามาดูการทำงานของอ้วนแล้วก็คุณแม่วงเดือนอีกแล้วนะคะ วันนี้ <laughs> มาถ่ายคลิปส่งโครงการเองนะคะ วันนี้ควาญไมค์ไม่สบายนะคะ ท้องเสียไม่ใช่ค่ะ ปวดท้องนะคะ ปวดท้องแต่เมื่อวานแล้วค่ะ มาทำงานไม่ได้นะคะ วันนี้ มอบหน้าที่ให้แม่ควานแทนนะคะ แล้วก็ควานสอนนะคะ มาปล่อยช้าง แล้วก็ถ่ายวิดีโอส่งทางโครงการนะคะ คลิปวันนี้อาจจะสั้นหน่อยนะคะ มาเพื่อให้หายคิดถึงกันเนาะ เหตุสุวิสัยนะคะ <laughs> เรื่องการเจ็บป่วยนี่ไม่มีใครอยากให้เป็นนะคะ แต่เมื่อเป็นแล้วเราก็ต้องแก้ปัญหาส่วนนั้นนะคะ นี่ค่ะ ดูการทำงานนะคะ วันนี้แดดร้อนจ้าเลยค่ะ ทำงานเหมือนเดิมนะคะ ตอนวันนี้นะคะ <laughs> หลายเชือกที่อยู่ทางโครงการ ทางโครงการคดอาณาจักร แล้วก็โครงการอบจ.นะคะ องค์การสวนสัตว์ หลายเชือกก็อาจจะไปงานช้างกันแล้วนะคะ ส่วนทางโครงการของเรานั้นก็ยังทำงานอยู่ตรงนี้ที่เดิมนะคะ ในป่าเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ในป่าในดินแดงในขี้โคลนในน้ำแฉะในอะไรต่างๆนานานะคะ ความเป็นธรรมชาติของเรานะคะ ความเป็นธรรมชาติของโครงการเรานะคะ ไปไหนไม่ได้ค่ะ ต้องทำงานนะคะ แต่ละโครงการก็มีหน้าที่การงานที่ไม่เหมือนกันนะคะ ดู อ้วนครับ เขาให้มาทำงาน ดูอ้วน นอนเล่นชิลไปเลยนะคะ ฝุ่นนะคะ ฝุ่น มีความสุขเขาแหละ นั่งเล่นไปด้วยนะคะหนู ไถลานนะคะ <laughs> ความสุขของอ้วนนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ อาจจะไม่ยาวนะคะ มาให้ FC หายคิดถึงกันนะคะ ดูค่ะ ดูดากอ้วนนะคะ เอ้ย เนี่ยค่ะ ความเป็นป่า ความเป็นธรรมชาติของเรานะคะ ความเล่นดินนะคะ เล่นดิน อันนี้คือชอบใหญ่เลยนะคะ ดินนี่ดินแดงนะคะ พื้นที่แถวนี้จะเป็นดินสีแดงค่ะ แถววัดป่าอาเจียงนะคะ ก็ช้างของเราก็เลยเป็นสีแดงนะคะ <laughs> ก็เลยเป็นเอกลักษณ์ของช้างของเรานะคะ ดูท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสมากค่ะ ค่ะ ตัดภาพมาทางนี้นะคะ นี่พามากินยอดไผ่นะคะ เดี๋ยวก็จะพากลับแล้วค่ะ วันนี้ถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายคลิปถ่ายภาพได้แล้วนะคะ วันนี้มาทำหน้าที่แทนควาญไม้นะคะ ควาญไม้ไม่สบายนะคะ ปวดท้องหนักมากเลยนะคะ นอนอยู่บ้านแล้วก็มาทำหน้าที่แทนนะคะ มากับควานสอนนะคะ 2 คนแล้วก็ช้างอ้วน 1 เชือก แล้วก็ช้างแม่แสนสวยอีก1เชือกนะคะ <laughs> มา4นะคะวันนี้ <laughs> โอ้ย ค่ะก็ ยังไงก็ต้องทำงานค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ เจ็บป่วยยังไงก็ต้องหาทางออกต้องทำงานให้ได้นะคะ แต่ถ้าว่าเรามาไม่ไหวจริงๆ จำเป็นต้องลา นี่เราก็ต้องลานะคะ เราก็ลาได้ค่ะ โครงการเราก็ให้ลาได้นะคะ ไม่ใช่ว่าห้ามป่วยห้ามตายห้ามลา นี่มันก็เกินไปนะคะ ก็ลาได้ค่ะ ถ้าหนักหนานะคะ แต่วันนี้ควานไม้มอบหน้าที่ให้มาถ่ายแทนนะคะ ก็พอได้ค่ะ ถ่ายอาจจะไม่สวยเท่าควานไม้นะคะ แต่ก็พอได้ส่งทางโครงการได้นะคะ ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ